เรื่องที่สอง คนมีศีล ปุโรหิตของพระเจ้าพรหมทัต สงสัยว่าศีลกับความรู้อย่างไหนสำคัญกว่ากัน แต่ในที่สุดก็เข้าใจ มีพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่งเดินทางไปศึกษาศิลปวิทยาที่เมืองตักกศิลา แล้วกลับมาเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตที่เมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตทรงโปรดปราน จึงแต่งตั้งเขาให้เป็นปุโรหิต ชาตินั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นปุโรหิต หลังจากได้รับแต่งตั้งปุโรหิตแล้ว พราหมณ์หนุ่มก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเป็นอย่างดี โดยถวายคำปรึกษาและถวายคำแนะนำ ตามที่พระเจ้าพรหมทัตทรงขอคำปรึกษามา นอกจากมีความรู้แล้ว ปุโรหิตยังคำนึงถึงความเป็นคนดี ด้วยเขาคิดได้ว่าความเป็นคนดีนั้นจะต้องประพฤติตัวดีด้วยการ รักษาศีลห้าเป็นประจำ พระเจ้าพรหมทัต ตามปกติทรงเคารพเขาอยู่แล้วว่าเป็นผู้มีความรู้ ต่อมาเมื่อทรงทราบว่าเขารักษาศีลห้า ก็ให้ความเคารพยิ่งขึ้นอีก วันหนึ่งหลังจากว่างจากงาน ปุโรหิตได้มานั่งพิจารณาดูตัวเอง และเห็นว่าพระเจ้าพรหมทัตทรงให้ความเคารพตนเองมาก แต่ก็สงสัยว่า พระราชาทรงเคารพเราตรงที่เรามีศีล หรือว่าเคารพเราตรงที่เรามีความรู้ ครั้นคิดอย่างนี้แล้ว ปุโรหิตก็คิดหาวิธีทดสอบต่างๆในที่สุดก็พบว่า เราจะต้องทดลองผิดศีลสักข้อ เขาใคร่ครวญต่อไปว่า ศีลห้าข้อนั้น เราจะทดลองผิดข้อไหนดี ในที่สุดก็ตกลงใจว่า จะทดลองผิดศีลข้อสอง คือห้ามลักขโมย ปุโรหิตเริ่มดำเนินการตามแผนโดยเที่ยวเตร่ไปยังบริเวณที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ ที่ช่างกหาปณะ วันหนึ่งพอเจ้าหน้าที่เผลอก็หยิบกหาปณะหนึ่งอันแล้วนำไปเก็บไว้ที่บ้าน เจ้าหน้าที่นับกหาปณะเห็นแต่ว่าไม่กล้าพูดอะไร ทั้งนี้เป็นเพราะความเคารพในปุโรหิต อีกทั้งน้ำหนักของกหาปณะที่ชั่งอยู่ ก็ยังลดไม่มาก จึงยังไม่มีใครเอาผิดเขาได้ ฝ่ายปุโรหิต วันรุ่งขึ้นก็เดินเตร่ไปบริเวณนั้นอีก และพอได้โอกาสก็หยิบกหาปณะออกจากเครื่องชั่งอีก เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่กล้าว่าอะไร แต่ในใจก็เริ่มคิดตำหนิ ปุโรหิตเป็นคนขี้ขโมย วันต่อมาปุโรหิตก็เดินเตร่ไปบริเวณนั้นอีก ทันทีที่เห็นปุโรหิต เจ้าหน้าที่ที่นับกหาปณะคนเดิมก็เริ่มแสดงสีหน้าไม่ศรัทธา แต่เป็นเพราะความเคยชินจึงยังแสดงความเคารพอยู่ แม้จะไม่สนิทใจก็ตาม ปุโรหิตสังเกตเห็นกิริยาอาการที่เขาแสดงออกก็รู้ได้ทันทีว่า เขารู้แล้วว่าท่านขโมยกหาปณะไป วันนี้ความจริงคงจะปรากฏ ปุโรหิตคิดพลางทำทีเป็นเดินเตร่ไปเตร่มาอยู่บริเวณนั้น และเมื่อได้โอกาสก็หยิบกหาปณะมาจากเครื่องชั่ง ทันใดนั่นเอง เจ้าหน้าที่ที่นับกหาปณะคนนั้นก็สุดข่มใจได้ จึงตวาดใส่ทันทีว่า ไอ้คนขี้ขโมย แล้วเขาก็ร้องให้คนช่วยกันจับปุโรหิตไว้ ปุโรหิตถูกคุมตัวเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตตกพระทัยมากที่เห็นปุโรหิตถูกคุมตัวมาเช่นนั้น ท่านอาจารย์ไปทำความผิดอะไรมา พวกเจ้าจึงคุมตัวมาหาข้า พระเจ้าพรหมทัตตรัสถามพวกเจ้าหน้าที่ ปุโรหิตขโมยกหาปณะจากพระคลังหลวงพระเจ้าค่ะ พวกเจ้าหน้าที่กราบทูล พระเจ้าพรหมทัตทรงได้ฟังข้อกล่าวหานั้นแล้ว ทรงนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง จากนั้นจึงหันมาตรัสถามปุโรหิตว่า ท่านอาจารย์ท่านไปขโมยกหาปณะมาจริงหรือ ขอเดชะปุโรหิตกราบทูลด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ข้าพระองค์ขโมยจริง ฮะอาจารย์ ท่านว่าอะไรนะ พระเจ้าพรหมทัตตรัสถามแบบไม่เชื่อ ท่านนาหรือไปขโมยกหาปณะจากคลังหลวง ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ ปุโรหิตยืนยันแล้วกราบทูลต่อว่า ข้าแต่พระองค์ทำไปเพื่อค้นหาความจริง ความจริงอะไรหรือท่านอาจารย์ ความจริงที่ว่าระหว่างความมีความรู้กับความมีศีลอย่างไหนสำคัญกว่ากัน ทำไมท่านอาจารย์ต้องแสวงหาความจริงนั้นด้วยเล่า ทุกวันนี้พระองค์รวมทั้งเจ้าหน้าที่ ในพระราชสำนักต่างให้ความเคารพข้าพระองค์มาก แต่ข้าพระองค์ไม่แน่ใจว่า ความเคารพที่ให้มานั้นมาจากการที่ข้าพระองค์มีความรู้ดี หรือว่าจากการที่ข้าพระองค์มีศีลกันแน่ ท่านก็เลยมาทดลองทำอย่างนี้ เพื่อให้ได้คำตอบที่แท้จริง ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ แล้วท่านอาจารย์ได้คำตอบแล้วหรือยัง ได้แล้วพระเจ้าค่ะ ปุโรหิตตอบเสียงดังชัดเจน การที่ข้าพระองค์ถูกจับมาเช่นนี้ ก็แสดงว่าเขาไม่ได้เคารพข้าพระองค์เพราะเข้าใจว่าเป็นคนไม่มีศีล ทั้งที่ข้าพระองค์ยังมีความรู้อยู่ นั่นหมายความว่า ศีลสำคัญกว่าการมีความรู้ พระเจ้าพรหมทัตตรัสสรุป ถูกแล้วพระเจ้าค่ะ ปุโรหิตทูลรับคำ พระเจ้าพรหมทัตทรงหันพระพักตร์ไปทางเสนาทั้งหลาย ด้วยความรู้สึกสบายพระทัย ที่ปุโรหิตของพระองค์มิได้เป็นโจรอย่างที่ถูกกล่าวหา เจ้าทั้งหลายเห็นแล้วใช่ไหมว่าท่านอาจารย์ของข้าเป็นอย่างไร พระองค์ตรัสเสียงดัง ท่านอาจารย์ทำเพื่อต้องการคำตอบมาแก้ข้อสงสัยของท่าน ขอเดชะ อมาตย์คนหนึ่งกราบทูล ที่ปุโรหิตกล่าวมาทั้งหมดนั้นอาจเป็นข้อแก้ตัวก็เป็นได้ ไม่หรอก ไม่ใช่ข้อแก้ตัวของข้าพเจ้าหรอกปุโรหิตรีบพูดขึ้น จากนั้นจึงได้กล่าวแสดงความรู้สึกว่า ข้าพเจ้าสงสัยมานานแล้วว่า ศีลกับความรู้อย่างไหนสำคัญกว่ากัน แต่มาวันนี้ ข้าพเจ้าหายสงสัยแล้ว และสรุปได้ว่า ศีลสำคัญกว่าความรู้ ศีลเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หากไม่มีศีลเสียแล้ว คนจะเกิดมาสูงส่งขนาดไหน หรือจะเกิดมาสวยงามเพียงไร การเกิดมานั้นก็ไร้ผล ความรู้ของคนไม่มีศีลย่อมไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ กษัตริย์ที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรม กับแพทย์ที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ไม่มีอะไรแตกต่างกัน ทั้งสองละโลกนี้ไปแล้วก็ตกนรก กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจัณฑาล และพวกเทขยะ ทำความดีแล้วย่อมเกิดในสวรรค์เหมือนกัน ในสัมปรายภพนั้น ความรู้ทั้งหลายช่วยไม่ได้ ชาติกำเนิดและญาติพี่น้องช่วยไม่ได้ แต่ ศีลบริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะช่วยให้มีความสุขได้ กล่าวจบแล้ว ปุโรหิตก็หันมาทูลลาพระเจ้าพรหมทัตออกบวช พระเจ้าพรหมทัตทรงทราบดีถึงความรู้สึกของปุโรหิต จึงไม่ขัดข้อง เมื่อได้รับพระราชานุญาตแล้ว ปุโรหิตก็เข้าป่าหิมพานต์ในวันนั้นเอง จากนั้นก็ขออธิษฐานจิตถือบวชเป็นฤาษีตลอดชีวิต ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนมีความรู้แต่ไม่มีศีล ความรู้แทนที่จะก่อประโยชน์สุขให้แก่สังคม ก็กลับกลายเป็นสร้างทุกข์ ตรงกันข้ามกับคนที่มีความรู้และมีศีล ความรู้นั้นก็ก่อประโยชน์สุขให้แก่สังคมอย่างใหญ่หลวง
ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ